อดตีพิมพ์หนังสือ ถูกคุ้ยคำพูดที่ฟังแล้วคล้ายสนับสนุนพวกชอบกินเด็ก บรรณาธิการเทคโนโลยีของเว็บไซต์ Breitbart ประสบปัญหาชีวิตตลอดทั้งอาทิตย์ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อบล็อกหัวอนุรักษ์อย่าง The Reagan Battalion ได้ขุดคุ้ยคอมเมนต์ของไมโล เยนโนโพลิสที่ฟังดูคล้ายจะสนับสนุนเพศสัมพันธ์ระหว่างชายและเด็กชาย
Relationships. You know, people are messy and complex, and actually in a homosexual world particularly, some of those relationships between younger boys and older men, the sort of coming of age relationships, the relationships in which those older men help those young boys to discover who they are and give them security and safety and provide them with love and a reliable and sort of a rock where they can't speak to their parents. Some of those relationships are some of the most.
It sounds like priest molestation to me. It sounds like
Yeah, well, do you know what? Do you know what? I'm grateful
Catholic priest molestation to me.
เรื่องราวส่งผลให้สัญญาพิมพ์หนังสือของดาวอินเทอร์เน็ตรายนี้ที่มีชื่อว่า Dangerous ถูกยกเลิกไป ผู้สนับสนุนไมโลออกมากล่าวว่า เรื่องทุกอย่างถูกเขียนให้รุนแรงเกินความเป็นจริง และก็เชื่อมั่นว่าไอดอลรายเนี้ยผ่านอะไรมาเยอะ และจะก้าวผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง Fox รายงานว่าทางเว็บไซต์กำลังพิจารณาว่าจะเลิกจ้างไมโลกลุ่มที่เกลียดขี้หน้าขาประจำก็ยังคงได้ออกมากระหน่ำซ้ำเติมไมโลอย่างไม่ยั้งมือทำให้ตอนนี้เขาต้องถูกกลุ่มความคิดทางการเมืองทั้งสองฝ่ายเกลียดขี้หน้าอย่างแรง แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นจุดรวมใจให้ทั้งสองฝ่ายที่ไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ มารวมตัวรวมใจกันได้อีกครั้งละนะ